พาออกมา ไปสวนบ่ล่ะแปะไหนๆก็ได้ออกบ้านแล้วแปะ ไปสวนบ่เดี๋ยวพาแวะข้าวหนึง แต่เราต้องสัญญากันก่อนเด้ว่าเราสิบ่ดื้อเข้าใจบ่เอิ้นแล้วก็ต้องกลับ นะยังมีเฮ็ดหน้าเศร้าให้คุณน่าสงสารเอาพาไปสวนข้าวหนึง โอเคบ่ เลยบ้านไหนได้นี่เออพาไปสวนโอเคเออพาไปสวนตกลงตกลง อย่างเด้อ ไปแล้วรอบหนึง แล้วเราต้องกลับ ใจบ่ จะไปสวนผู้อื่น เข้าใจ เตรียมพร้อมเออเตรียมพร้อมเดี๋ยวจอดแล้วแป๊บนึง ใกล้ฮอดแล้ว ถึงแล้ว ลุงสีขาว โอ้มีหมาจะไปอดหวาเขาเด้อ อย่าไปหาเลี้ยงเขาเข้าใจบ่ เข้าใจว่าจะไปหาเลี้ยงเขา ดำมาอันนี้พันธมิตรเฮา ดำไปแล้วบัดนี้ เอาบัดนี้ฮอดแล้วเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ลงนะลงจากแบบหมาผู้ดีไม่ใช่โดดลง ถ้าพ่อไม่อนุญาต นอนจัดเหรอ เออเอาทำไมไม่เปิดวะโอ้ขุดไม้มึงเอ้ย บอกว่าลงแบบผู้ดี เจ้า ไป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 ครับ ไป ไปแล้วบัดนี้ เอาไม่ติดตามน้อง เอาไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ไอ้ยิ้ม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  เป็นสวนที่ข้าวเจ้าวิ่งเล่นตอนเด็กๆนะครับเป็นสวนยางนะครับเฮ้ย ขี่แตกเสือยปะเนี่ย โอ้ย เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น ไม่ขี่ละไปนั่งใส่บอรถปะเนี่ย ไม่ได้เอาทิชชู่มาเซ็ดดากปะเนี่ย โอ้มาขี่ใส่สวนยางครับน้องมึงเนาะ เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น ทางพี่ ก็ดีขี่ใส่สมองเลยบ่เดี๋ยวนี้ เอาขี่ก้อนสัน เอาเบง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 เอาเบงเบง โอ้ยก็จะขี่ใส่สมองข้างเนาะ ขี่ค่อยเสียกอีกปะนี่ นี่แหละครับมีลูก <laughs> สบายใจข้างเนาะ โอ้ก็จะอัดมาคักเนาะขี่ดิ เอาขี่ก่อน เรียกให้กลับเด้อกันจะไปนะไปมันหูทางกลับบ่แม่นไปเราไปรับ เจ้าเจ้าเลยสวนเลยสวน เจ้า สวนอยู่ทางนี้ เจ้า เจ้ามึงกลับมาเป็นนะนะ เดี๋ยวก็ไปพ่อเราไก่เพิ่นเจ้า มาเข้าเจ้า เจ้าข้ามเขตแล้ว โอ้โอ้ เจ้า บ่แม่นสวนเฮา เจ้า เอาเฮียเจ้า เจ้า เจ้า เฮ้ย ออกมาเนี่ย โอ้ย สลอเสลียอีหลีมึงนี่ เจ้า ข้าวจ้าว เจ้า เจ้า มา งัวเพิ่น เจ้า ไกลเกินไปแล้ว เจ้า มึงจะกลับบ่กลับ ชิบหายละ